เผยแมนยูวืดจอมแกร่งไอแบไลซิกตอนค่าตัวสุดถูก ตอนนี้ถ้าจะเอาต้องจ่ายทะลุ 2.2 พันล้าน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พลาดคว้าตัวไดโยอุบาเมกาโนเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งคนเก่งของแอร์ไบไลซิกมาเข้าถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างน่าเสียดายเมื่อปี 2015 ตามรายงานจากเดอะมิเรอร์สื่อเมืองผู้ดี ในเวลานั้นอุบาเมกาโนที่อายุ 16 ปีเล่นอยู่กับวาลองเซียนสโมสรในฝรั่งเศส และปีศาจแดงเกือบจะคว้าตัวได้แล้ว หลังนักเตะ คุณแม่และเอเย่นเดินทางมาแดนผู้ดีเพื่อตกลงเรื่องย้ายทีม อย่างไรก็ตามอูบาเมกาโนต้องเดินทางกลับฝรั่งเศสพร้อมกับความผิดหวัง หลังจากทั้งสองสโมสรคุยกันเรื่องค่าตัวไม่ลงตัว โดยวาลองเซียนต้องการได้ 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ขณะที่แมนยูพร้อมให้แค่ไม่เกิน 500,000 ปอนด์ หลังจากนั้นอูบาเมกาโนก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นกองหลังฝีเท้าเยี่ยม และได้มีโอกาสไปเล่นให้กับเรดบูลซาบวกเมื่อปี 2016 ก่อนมาอยู่กับแอร์ไบไลซิกด้วยค่าตัว 9 ล้านปอนด์ จนเวลานี้มีหลายทีมจับตามอง ทั้งเรอัลมาดริด อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล และแมนยู ขณะที่ค่าตัวของกองหลังรายนี้ เวลานี้คาดว่าจะไม่ต่ำกว่า 55 ล้านปอนด์โดยประมาณ หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และลงเล่นให้กับแอร์ไบไลซิกไปแล้ว 118 นัด รวมถึงติดทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้วถึง 3 เกม แพทริก เอฟราและแกรี่ เนวิลสองตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสานตั้งคำถามอดีตต้นสังกัดในการคว้าตัวดอนนี่ ฟันเดอเบกมาร่วมทีม เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นอีกครั้งที่มิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์ยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีก ยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลยตลอดทั้งเกมที่เปิดบ้านเสมอเชลซี 0-0 ทำให้เกิดเครื่องหมายคำถามตามมาอย่างมากมายว่าทำไมเจ้าตัวถึงไม่ได้รับโอกาสลงสนามเท่าที่ควร เรากำลังพูดถึงฟานเดอเบกผมไม่ได้มีอะไรกับเด็กคนนี้หรอกนะ แต่เรามีเหตุผลอะไรที่คว้าตัวเข้ามา เขาดูเกมจากบนสแตนแทบทุกเกม เราไม่ต้องการเขา นั่นคือความจริง สิ่งที่ยังเป็นปริศนาเล็กๆ คือการใช้งานฟานเดอเบกนับตั้งแต่เขาถูกคว้าตัวมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์ เขาดูไม่เหมือนแนวหน้าในแผนงานของโซชาในทุกๆเกม มันเป็นปริศนาเล็กๆอยู่นะ และยิ่งเขาไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ยิ่งเขาไม่ได้ลงสนาม คุณก็จะเริ่มคิดแล้วว่า เอาละนักเตะค่าตัว 40 ล้านปอนด์เขาต้องมีชื่ออยู่ในทีมอยู่แล้ว เขาต้องกำลังคิดว่ากูมาทำอะไรที่นี่วันนี้ในช่วงเวลาแบบนี้ โอเลกุน่าโซชา ผู้จัดการทีมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเคลียร์ชัดกับกระแสข่าวที่ว่าดอนนี่ฟันเดอเบกกองกลางชาวฮอลแลนด์ไม่ได้รับโอกาสลงเล่นเท่าที่ควรในช่วงแรกของฤดูกาลจากการรายงานของเว็บไซต์อย่างเป็นทางการสโมสร เป็นที่เข้าใจกันว่าดอนนี่ฟันเดอเบกย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์รับค่าเหนื่อย 107,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ทว่าตัวเขาแทบไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากเท่าที่ควร แม้โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทุกครั้งที่ได้รับโอกาส โดยเกมล่าสุดที่เสมอกับเชลซีก็เป็นตัวสำรองแต่ไม่ได้ถูกเปลี่ยนตัวลงสนาม ล่าสุดโอเลกุน่าโซชาออกมากล่าวว่า มันเป็นเรื่องง่ายที่ใครต่อใครจะพูดกันว่าผู้เล่นคนไหนควรถูกส่งลงสนาม แต่มันเป็นเรื่องยากกว่ามากๆที่จะตัดสินว่าใครจะไม่ได้ลงสนามมันไม่มีอะไรที่กังวลในเรื่องนั้น เขาจะได้รับโอกาสอย่างแน่นอน สำหรับปีศาจแดงมีโปรแกรมลงสนามนัดต่อไปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 2020-2021 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม H นัดที่ 2 โดยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอร์เบไลป์ซิกสโมสรชั้นนำจากบุนเดสลีกาเยอรมัน โอเลกุน่าโซชากุนซือของแมนยูเผยเขาพอใจผลงานของเอดิสันคาวานี่ในเกมเปิดบ้านเสมอเชลซี 0-0 เอลมาทาดอร์ได้รับโอกาสประเดิมสนามในครึ่งชั่วโมงสุดท้ายหลังถูกส่งลงมาแทนเดนิเจมส์และเกือบทำประตูตั้งแต่สัมผัสแรกน่าเสียดายที่ลูกสะกิดหลังของเขาเข้าข้างตะข่าย คุณก็รู้ว่าเขาไม่ได้ลงเล่นมาระยะหนึ่งเขาวิ่งโฉบไปที่เสาแรกได้สวยมากและสะกิดบอลเกือบเข้าประตู เขาแสดงให้เห็นถึงการมีตัวตนในกรอบเขตโทษผมคิดว่าเตียโกซิลวาตามบล็อกลูกยิงของเขาได้ดี แต่เขาจะช่วยเราได้เยอะเขาเข้ามามีอิทธิพลในสนามซ้อมแล้วและเรารู้ว่าเขาต้องการเวลาเพื่อลับคมความเฉียบคม เขาเคลื่อนที่ได้อย่างฉลาดวิ่งทำทางได้ดีเขาเป็นกองหน้าตัวเป้าที่มีประสบการณ์ยิ่งเราส่งบอลไปให้เขาในกรอบเขตโทษมากแค่ไหนเราก็จะยิ่งได้ประตูจากเขามากเท่านั้น ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบ่งแต้มกับเชลซีในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้พวกเขาหาชัยชนะไม่เจอในการเล่นที่บ้านตัวเอง 3 นัดติดต่อกันหลังจากก่อนหน้านี้แพ้คริสตัลพาเลซ 1-3 และแพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ 1-6 แต่กลับชนะรวดในเกมเยือน 5 นัดทุกรายการในซีซั่น และจากสถิติไร้ชัยในบ้าน 3 นัดดังกล่าว ตั้งแต่เปิดซีซั่น 2020-2021 ทำให้แมนยูไม่ชนะใครในลีกในการเล่นในบ้านตัวเอง 3 นัดแรกของฤดูกาลเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 1972 หรือคิดเป็นเวลา 48 ปีแล้ว สำหรับผลเสมอในเกมนี้ทำให้แมนยูเก็บเพิ่มไป 7 คะแนนจากการลงสนาม 5 นัดรั้งอันดับ 15 ของตารางพรีเมียร์ลีก โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดกล่าวยกย่องเอดัวเมนดี้ผู้รักษาประตูของเชลซีที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมจนทำให้ทีมของเขาไม่สามารถทำประตูได้ตลอดทั้งเกมและเสมอกันไป 0-0 เกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาจบลงด้วยผลเสมอแบบจืดชืดของทั้งสองทีมแม้จะผัดกันรุกผัดกันรับก็ตาม นายทวารคนใหม่ของเชลซีที่เพิ่งลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่2เซฟไปถึง4ครั้งและปฏิเสธโอกาสเก็บ3แต้มของแมนยูได้ตลอด90นาที ท้ายที่สุดเขาก็คว้า Man of the Match ไปครอง และโซชาก็ยังต้องออกปากชื่นชมฟอร์มของเขาในเกมนัดนี้ ทั้งสองทีมเล่นได้ดีมีคุณภาพจนจบเกม คุณสังเกตได้จากการทำงานของผู้รักษาประตูของพวกเขาในวันนี้ผมคิดว่าเขาเป็นคนที่ชนะในแมตช์นี้เพียงคนเดียว เขาเซฟ2จังหวะจากแรดฟอร์ดได้อย่างมหัศจรรย์หนึ่งในนั้นเกิดขึ้นที่ครึ่งหลังและเป็นเซฟที่เหลือเชื่อผมยืนอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นมันเป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมแต่มันก็เป็นการเซฟที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน เวรูนี่อดีตศูนย์หน้าผู้ยิ่งใหญ่เชื่อโดมินิก คันเวิร์ตเลวิลกองหน้าของเอเวอร์ตันสมควรได้รับโอกาสในทีมชาติก่อนแทมมี่ อับราฮัม กองหน้าวัย 23 ปีระเบิดฟอร์มเก่งซัลโว 5 ประตูจาก 3 เกมแรกพรีเมียร์ลีกจนถูกแกเรธ เซาเกตเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกแต่ก็ช้ากว่าอับราฮัมที่ประเดิมทัพทีไรออนชุดใหญ่ไปตั้งแต่ปี 2017 ทั้งที่อายุเท่ากันแต่ฝีเท้าไม่ได้เป็นรองเลย รูนี่เขียนเรื่องนี้ลงในคอลัมน์ของตัวเองใน Sunday Times ว่า สำหรับอังกฤษเขาสามารถกลายเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมได้มันยอดเยี่ยมจริงๆที่ในที่สุดแล้วเขาก็ได้แจ้งเกิดในนามทีมชาติ ผมคิดเสมอว่านักเตะหนุ่มจากตอนเหนือต้องทำงานอย่างหนักมากกว่านักเตะจากสโมสรใหญ่ในแดนใต้ในการถูกเรียกตัวสู่ทีมชาติอังกฤษ ผมรู้สึกว่าคันเวิร์ตเรวิลสมควรได้รับโอกาสก่อนแทมมี่ อับราฮัมของเชลซีซะอีก เราได้เห็นรางวัลตอบแทนความพยายามแล้วโดมินิกมีความสามารถในตัวเองและคำถามสำคัญคือเขาจะสามารถยิงประตูได้สม่ำเสมอมากเพียงพอหรือไม่แต่ตอนนี้ช่วงเวลานั้นกำลังจะมาถึง ตอนที่ผมกลับไปเอเวอร์ตันเขากำลังเข้าสู่ฤดูกาลที่2กับสโมสร ผมมองดูเขาในการซ้อมและคิดว่าเขามีครบเครื่องทั้งเร็วทั้งแข็งแกร่งและมีลูกกลางอากาศที่ยอดเยี่ยม โชคร้ายที่เขาถูกฉกฉวยโอกาสแต่เขาก็ทำงานหนักเพื่อแก้ไขสิ่งนั้นและดันแคนเฟอร์กูสันสมควรได้รับเครดิตอย่างมากเพราะดันแคนอยู่กับเขาเสมอหลังการฝึกซ้อมจนจบ5แข้งระดับโลกที่กลับมาลงเล่นอีกครั้งหลังประกาศ retire โรเจอร์ มิลล่า ลงเล่นให้กับทีมชาติแคเมรูนตั้งแต่ปี 1973 ก่อน retire ในปี 1990 ตอนที่มีอายุ 36 ปี ก่อนปี 1990 เขาได้รับโทรศัพท์จากประธานาธิบดีให้กลับมาช่วยชาติอีกครั้งในฟุตบอลโลกซึ่งเขาก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอดในวัย 38 จนยกให้เป็นหนึ่งแข้งที่ดีที่สุดของทัวร์นาเมนต์ มาร์ค โอเวอร์มา นี่คืออีกหนึ่งนักเตะในตำนานที่สร้างความสุดยอดไว้อย่างมากมายกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและอาร์เซนอลและมาปิดฉากกับบาร์เซโลนา หลังจากแขวนสตั๊ดไปด้วยเวลา 4 ปี ในวัย 35 เขาก็กลับมาเล่นอีกครั้งกับโกอาเฮดอีเกิลทีมในลีกดัตช์แต่ก็ทำผลงานได้ไม่ดีนัก คาร์ลอส รูอาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับอาร์เจนตินาในศึกฟุตบอลโลกปี 98 จนทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจแต่เขาก็ประกาศแขวนถุงมือเสียก่อนเนื่องจากเชื่อว่าโลกจะแตกตามคำทำนายในปี 2000 เมื่อโลกไม่แตกรูอาก็กลับมาเฝ้าเสาอีกครั้งให้กับมายอร์กาแต่จากการที่ขาดเกมไปกว่า 1 ปีทำให้เขาไม่สามารถเรียกฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองกลับมาได้อีก พอล สโค หลังจากประสบความสำเร็จและอิ่มตัวกับแมนยูไนเต็ดในที่สุดแล้วสโคก็ประกาศแขวนสตั๊ดไปในปี 2011 แต่ไม่ถึง 1 ปีเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็ได้ขอร้องให้เขากลับมาช่วยบัญชาเกมในแดนกลางอีกครั้งและผลลัพธ์ก็คือเขาพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกสมัยซึ่งเป็นสมัยที่ 11 ของเจ้าตัว